ตอนที่สี่ร้อยยี่สิบ หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ภาคสอง ติดตามล่าไล่สังหาร ลมทะเลพัดผ่านบนเรือ คลื่นทะเลสาดซัดลำเรือ สะท้อนขึ้นลงถึงแม้โคมไฟที่ติดตั้งบนผนังห้องท้องเรือไม่ร่วงหล่นลงมา แต่เปลวไฟบัดเดี๋ยวสว่างวาบบัดเดี๋ยวสลัวลงสาดส่องผู้คนในห้องท้องเรือหน้าแปรเปลี่ยนกลับกลายตลอดเวลา ที่เบื้องนอกแว่วเสียงรายงานทหารคนสนิทคนหนึ่งเคาะประตูเข้ามารายงานต่อสีเหมาไฉอยู่หลายคำ จากนั้นล่าถอยไปอย่างรีบร้อนค่ำคืนนี้ผู้คนในรัศมียี่สิบลี้ของภูเขาต้าตงซาน อยู่ในบรรยากาศอันตื่นเต้นตึงเครียดไม่ว่าผู้ที่ล่วงรู้ความจริงหรือว่าไม่ล่วงรู้ความจริงล้วนเกิดความหวาดหวั่นวิตก สีเหมาไฉลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่าเตรียมขยายพื้นที่ค้นหาแล้ว สีหน้ามันสับสนอยู่บ้างคำพูดเมื่อก่อนหน้านี้ของฟ่านเสียนได้หักล้างความคิดของมันไป หากว่าฮ่องเต้ไม่ได้สวรรคตแต่ว่าสีเหมาไฉไม่เชื่อข้ออนุมานของฟ่านเสียน มันแม้ไม่ล่วงรู้แผนการทั้งหมดของจางกงจูแต่ดูจากสภาพการตอนนี้ฮ่องเต้ไหนเลยมีพระชนชีพลงจากยอดเขาต้าตงซานได้ ขณะที่มันใช้ความคิดฟ่านเสียนก็จับตาดูอยู่ด้านข้างการกบฏของทัพเรือเจียวโจวครั้งนี้ถือว่าสีเหมาใช้มีความสำคัญอย่างมากไม่เช่นนั้นทางฝ่ายจางกงจูคงไม่ปล่อยให้มันนำเรือรบมาฟ่านเสียนทราบดีว่าที่ผ่านมาสีเหมาใช้ไม่ได้จงรักภักดีต่อรัฐชิ่ง มีแต่ความแค้นและความคิดแก้แค้นการก่อกบฏจำเรื่องที่น้ำหลากเขื่อนก็สร้างเสร็จเพียงแต่การก่อกบฏของมันเพื่อช่วยเหลือตนเอง ดังนั้นสีเมาชายไม่ได้ทำตามแผนการที่ฟ่านเสียนวางไว้ไม่ได้ติดต่อกับขุนนางจือฟู่เมืองเจียวโจวอูเกอเฟยหรือโหจีฉาง ทั้งไม่รายงานความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของทัพเรือเจียวโจวต่อสำนักตรวจสอบเป็นเหตุให้ทางทะเล ด้านที่ติดกับภูเขาต้าตงซานถูกปิดล้อมไว้นี่เป็นหมากที่ฟ่านเสียนวางทัพเรือเจียวโจวแต่ตัวหมากมีความคิดเป็นอื่นทำให้สูญเสียประสิทธิผลไปแต่ว่าฟ่านเสียนไม่ได้มีโทสะเพียงแต่ขุ่นเคืองอยู่บ้างเนื่องเพราะมันล่วงรู้จิตใจของคนผู้นี้เป็นอย่างดี สีเมาช้างเห็นว่าเกลี้ยกล่อมฟ่านเสียนไม่สำเร็จจึงมีสีหน้าหม่นหมองชั่วครู่จึงกล่าวว่า เราความจริงวางแผนว่าพอถึงนาทีสุดท้ายจะนำผู้ใต้บังคับบัญชาหารอาวุธโจมตีวงล้อมของทัพเรือขึ้นฝั่งอย่างหักโหมรับตัวท่านลงจากเขาจากนั้นรุดสู่มหานคร ฟ่านเสียนใจสั่นสะท้านอาศัยเรือรบในมือสี่เมาใช้ไม่กี่ลำมีกำลังพลทั้งสิ้นพันกว่าคน คิดขึ้นฝั่งไปรับตนเองลงจากเขาแสดงว่าเตรียมพร้อมยอมตายสี่เมาใช้สั่นศีรษะกล่าวว่าคิดมาถึงท่านกลับสามารถขณะกล่าวดวงตาทอแววเคารพยำเกรงขึ้นให้สตางค์ของผู้คนทั่วไป ผู้ที่สามารถกระโดดลงจากผนังผาที่เรียบลื่นประดุจหยกภูเขาต้าตงซานคล้ายอยู่เหนือขีดความสามารถของมนุษย์ปุถุชนแล้วสี่เมาใช้กล่าวสืบต่อท่านคาดเดาไม่ผิดทัพเรือเจียวโจที่เข้าร่วมกับแผนการของจางกงจูเพราะเกิดจากตระกูลฉินแต่ประการสำคัญยิ่งกว่าคือเราได้เข้าร่วมหากว่านายน้อยประสบภัยบนยอดเขาอย่างนั้นเราแม้ตายหมื่นครั้งก็อาจไถ่ถอนโทษทัณฑ์แล้วแต่ดีที่เพราะเหตุนี้ ผู้บัญชาการทหารแซ่เอี้ยนจึงไว้วางใจเราคาดว่าคงไม่ตรวจค้นเรือลำนี้ท่านสามารถอยู่อย่างวางใจฟ่านเสียนส่งเสียงกระแอมสั่นศีรษะกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องกลับมหานคร หลังจากที่ขึ้นเรือมันก็สอบถามเหตุการณ์ปิดล้อมบนเกาะในทางทะเลจากสี่เหมาฉายทราบว่าวงล้อมในคืนนี้ประกอบด้วยผู้เข้มแข็งนับไม่ถ้วนบวกกับนักฆ่าชั้นที่เก้าจากนครตงอีหากว่าตนเองคิดฝ่าวงล้อมทางบกไปเป็นความยากลำบากอย่างยิ่งฟ่านเสียนขมวดคิ้วกล่าวว่าสามารถแล่นเรือขึ้นเหนือไปสามลี้หรือไม่หากออกไปสามลี้คนเหล่านั้นก็ไม่สามารถควบคุมพื้นที่กว้างไพศาลกว่านี้สมควรหาโอกาสได้ สี่เมาใช้กวาดมองฟ่านเสียนด้วยความวิตกกังวลแวบหนึ่งกล่าวว่ามีสายตาจำนวนมากจับตาอยู่คงต้องรอก่อน ในสายตาของมันการกลับมหานครกลับไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญทางที่ดีก็คือหาทางติดต่อกับทัพทมิฬลำจากนั้นติดต่อกับคนในมหานครแล้วนั่งดูบนดู นั่งอยู่บนภูดูพยัคฆ์ต่อสู้กันจึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดฟ่านเสียนเองก็ทราบว่าหากคิดช่วงชิงผลประโยชน์มากกว่านี้ควรเร้นกายกลับแดนจึงนั้น แจ้งต่อเสวียชิงจากนั้นใช้เส้นทางอูโจวกลับมหานครค่อยรอคอยโอกาสแต่การตัดสินใจนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนทั่วไปพึงกระทำในมหานครมีบุคคลที่มันห่วงใยกังวลการดำรงหรือล่มสลายของรัฐชิงการเกิดศึกสงครามทั่วแผ่นดินล้วนเป็นสิ่งที่ฟ่านเสียนต้องคำนึงนึกถึง ฟ่านเสียนลดสุ้มเสียงเบาลงกล่าวตรงๆว่าข้าพเจ้าไม่อาจรอนานเกินไปคลื่นทะเลสาดซัดลำเรือจนเปลวไฟในห้องท้องเรือบัดเดี๋ยวมืดบัดเดี๋ยวสว่างส่งผลให้สีหน้ามันเพิ่มความร้อนรุ่มกังวลอย่างที่น้อยครั้งจะเผาผ่านทางด้านต้าตงซานมันสามารถละทิ้งได้เพราะท่านอาอูจูเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นภูเขาต้าตงซานยังไม่เปรียบกว่าเยี่ยหลิววินหรือกระบี่สี่ทัศนาแม้กระทั่งหงกงกงผู้เฒ่าไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถรั้งอูจูเอาไว้แต่มันต้องรีบกลับมหานครเพื่อส่งมอบตราพระราชลัญจกรหยกและพระราชหัตถเลขาที่ฮ่องเต้ทรงเขียนถึงฮองไทเฮา ฟ่านเสียนยังสวมใส่เครื่องแบบทหารคนสนิทยืนอยู่ด้านหลังสี่เมาใช้ถามเบาๆว่า ระหว่างอยู่ที่อ่าวต้านโจท่านอยู่บนเรือหรือไม่เราอยู่ อย่างนั้นเอี้ยนเสี่ยวอี้ขึ้นเรือตั้งแต่เมื่อใดไม่ทราบชัดสมควรอยู่ระหว่างอ่าวต้านโจถึงภูเขาต้าตงซานฟ่านเสียนกำหมัดคิ้วดูท่าทางด้านจางกงจูบรรลุข้อตกลงเป็นพันธมิตรกันภายในไม่มีช่องว่างให้ใช้สอยเป็นประโยชน์ได้จึงกล่าว ตอนอยู่ที่อ่าวต้านโจท่านสมควรเห็นเรือสัก ชักใบเรือสีขาวลำหนึ่ง สี่เมาใช้เอียงสาด้วยความสงสัยใจกล่าวว่านั่นเรือโดยสารของท่านย่อมต้องพบเห็นฟ่านเสียนกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการขึ้นเรือลำนั้นคาดว่าตอนนี้เอี้ยนเสี่ยวอี้คงถอนดึงสายตาจากก้นทะเลแล้วข้าพเจ้าคิดขึ้นฝั่งยากเย็นยิ่งไม่ทราบสามารถใช้ทางทะเลส่งข้าพเจ้าขึ้นเหนือสักช่วงหนึ่งหรือไม่ สีเมาใช้หมัดคิ้วกล่าวว่าอย่างนั้นไม่สู้โดยสารเรือไปยังอ่าวต้านโจเพียงแต่ต้องแล้วแต่โชคชะตาฟ่านเสียนขบคิดแล้วผงกศีรษะกล่าวว่าที่ผ่านมาข้าพเจ้าโชคดีไม่น้อยบนผิวทะเลที่ดำมืดเรือเดินทะเลของทัพเรือเจียวโจที่อยู่ใกล้กับภูเขาต้าตงซานที่สุดจุดโคมเร่งติดต่อกับลำเรือโดยรอบเรือเดินทะเลมีขนาดใหญ่แต่หากเปรียบกับภูเขาต้าตงซานที่ทอดขวางอยู่ระหว่างฟ้าดินกับเล็กกระจ้อยร่อยจนน่าเวทนาคล้ายเมล็ดถั่วเขียวบนกระดาษขาวแผ่นหนึ่งก็มิปาน เหล่าไพร่พลบนเรือจับตาดูผิวทะเลคล้ายคิดค้นหาร่องรอยเบาะแสใดจากท้องทะเลมีคนตวาดถามไถ่มีไพร่พลถือคันธนูสามารถเล็งเป้าไปในทะเลได้ทุกเมื่อ นับตั้งแต่เงาร่างบนผนังศิลากลืนหายกับคลื่นทะเลผ่านไปเป็นเวลานานแล้วจากผิวทะเลจนถึงบนบกสองฟากข้างของภูเขาต้าตงซาน ไม่ทราบมีคนมากน้อยเท่าใดออกค้นหาร่องรอยของฟ่านเสียนแต่ไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าฟ่านเสียนซ่อนตัวบนเรือของกองทัพกบฏเอง เยี่ยนเสี่ยวอี้ในชุดลำลองแขนเสื้อสั้นยืนสงบนิ่งที่หัวเรือทหารคนสถิตอยู่ด้านข้างสะพายคันธนูทองอันหนักอึ้งให้กับมันมันหยิบฉวยสุราร้อนแรงจากโต๊ะไม้ข้างกายดื่มสุรารวดเดียวหมดสิ้นยังคงจับจ้องมองเกลียวคลื่นใต้หน้าผาอย่างเย็นชา ถึงแม้เวลาผ่านไปเป็นเวลานานแต่มันยังเชื่อว่าฟ่านเสียนยังไม่ตายถึงแม้ว่าฟ่านเสียนถูกลูกธนูตนเองยิงใส่ทั้งถูกกระบี่ทลายคลื่นสะกดไว้แต่เอี้ยนเสี่ยวอี้ยังเชื่อว่าฟ่านเสียนยังไม่ตายจึงออกคำสั่งให้ทัพเรือเจียวเจียวกับกองกำลังส่วนตัวบนฝั่งเร่งการค้นหา เอี้ยนเสี่ยวอี้ทราบว่าฟ่านเสียนรับบาดเจ็บแล้วแต่ส่วนลึกของจิตใจยังหวังฟ่านเสียนยังมีชีวิตอยู่ทางที่ดีมีชีวิตอยู่จนตนเองหาพบให้ตนเองยิงธนูปักใส่คอหอยมัน มันชิงชังเด็กหน้าขาวรังเกียจเด็กหน้าขาวผู้นี้ยิ่งทางหนึ่งเนื่องเพราะมันทราบว่าการตายของบุตรโทนตนเองต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับฟ่านเสียนทางหนึ่งเพราะว่าค่ำคืนอยู่บนท้องถนนในมหานคร มันถือคันธนูแกร่งแต่ระหว่างตั้งประจันหน้ากับฟ่านเสียนตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ นับเป็นความอับอายอัปยศที่ไม่อาจรับได้ฟ่านเสียนต้องตายใต้เงื้อมมือมันจึงชะล้างความอับอายอัปยศนี้ไปได้เอี้ยนเสี่ยวอี้ครุ่นคิดครั้งนี้มันสมควรไม่โชคดีอีกแล้วสายตาเอี้ยนเสี่ยวอี้ยังจ้องจับที่ผนังศิลาของภูเขาต้าตงซานนึกถึงภาพเหตุการณ์เมื่อก่อนหน้านี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกแก่มันเด็กหน้าขาวนั้นกลับสามารถกระโดดลงจากผนังผาที่ทั้งสูงทั้งลาดชันทั้งเรียบลื่นนั้นหากไม่ใช่เอี้ยนเสี่ยวอี้ฝึกฝีมือถึงขั้นสูงสุดมีสายตาที่น่าตระหนกทหารเรือสังกัดทัพเรือเจียวโจบนผิวทะเลไม่มีวันพบเห็นร่องรอยของฟ่านเสียนทัพกบฏยังเข้าใจว่า แต่เท้าทีซือผู้นี้ถูกกักอยู่บนยอดเขาเสียอีกนี่ไม่ใช่ปัญหาของความโชคดีหากเป็นปัญหาของขุมกำลังเอี้ยนเสี่ยวอี้ลอบตื่นตระหนกต่อขีดความสามารถของฟ่านเสียนเนื่องจากเรือเดินทะเลอยู่ห่างไกลจากผนังผาสิบสามธนูลูกโซ่ของมันจึงไม่สามารถตรึงร่างฟ่านเสียนอยู่บนหน้าผาเพียงทำร้ายฟ่านเสียนบาดเจ็บ สภาพความจริงข้อนี้สร้างความบั่นหวั่นใจแก่เอี้ยนเสี่ยวอี้สุดระงับศัตรูกล้าแข็งเช่นนี้ไหนเลยปล่อยให้มีชีวิตรอดจากแผนสังหารในคืนนี้ได้เอี้ยนเสี่ยวอี้ปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวผลการตรวจค้นลำเรือต่างๆเป็นอย่างไรมันค้นหาทั่วท้องทะเลไม่พบร่องรอยของฟ่านเสียนความคิดประการแรกของมันก็คือเด็กน้อยนี้สมควรขึ้นจากทะเลปีนป่ายขึ้นเรือของฝ่ายตนแม่ทัพในกองทัพเรือเจียวโจยกมาครั้งนี้ล้วนเป็นคนของฝ่ายตนที่ลงรู้แผนการเป็นอย่างนี้เอี้ยนเสี่ยวอี้จึงไม่นึกระแวงสงสัยแต่อย่างไร ผู้บัญชาการทัพเรือเจียวโจชินอี้กวาดมองมันแวบหนึ่งกล่าวเบาๆว่าไม่ได้อยู่บนเรือ คนผู้นี้เป็นทายาทรุ่นที่สองของตระกูลฉินเป็นพี่น้องร่วมปู่เดียวกับผู้ช่วยขุนนางมนตรีแห่งรัฐฉินเหิง เพียงเพราะเมื่อปีก่อนฟ่านเสียนไปกวาดล้างทัพเรือเจียวโจคนนี้ค่อยมีโอกาสรับตำแหน่งผู้บัญชาการทัพเรือเจียวโจตอนนี้เมื่อมันยืนเคียงข้างคู่กับเอี้ยนเสี่ยวอี้ที่หัวเรือท่าทีของตระกูลฉินย่อมกระจ่างชัดเจนยิ่ง เอี้ยนเสี่ยวอี้กล่าวเสียงเครียดว่าระมัดระวังไว้เด็กน้อยนี้ก่อกิ้งยิ่งเมื่อมันลงจากยอดเขาคงต้องพกพาสิ่งของสำคัญหากปล่อยให้มันกลับถึงมหานครเกรงว่าส่งผลกระทบต่อแผนการของกงจูเตียนเซี่ยกับฉินเหลาแหย่จือฉินอี้รับคำคราหนึ่งมันแม้เป็นผู้บัญชาการทัพเรือถือเป็นแม่ทัพบูขั้นที่หนึ่งแต่ยามอยู่เบื้องหน้าผู้บัญชาการทหารเช่นเอี้ยนเซียวอี้ยังไม่มีคุณสมบัติอวดโอโอหัง โดยเฉพาะการปิดล้อมภูเขาต้าตงซานครั้งนี้ทุกฝ่ายสอดรับประสานกัน แต่ผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงในการกล่าววาจายังคงเป็นเอี้ยนเสี่ยวอี้ เอี้ยนเสี่ยวอี้มองดูผิวทะเลเบื้องหน้า พลันขมวดคิ้วกล่าวว่าเราหวั่นวิตกว่าฟ่านเสียนขึ้นจากท้องทะเลขึ้นสู่ฝั่ง จินจินอี้สั่นศีรษะกล่าวว่าไม่มีผู้ใดสามารถกั้นลมหายใจในน้ำเป็นเวลานานถึงเพียงนี้บนฝั่งมีกองกำลังส่วนตัวของใต้เท้าจะมียอดฝีมือจากนครตงอีสมควรให้เปิดโอกาสให้กับมัน มุมปากเอี้ยนเสี่ยวอี้ปรากฏรอยยิ้มที่ประหลาดพิกลแวบหนึ่งครุ่นคิดว่าเด็กหน้าขาวสามารถกระโดดลงจากหน้าผาสูงหลายร้อยวา ไหนเลยวัดคำนวณด้วยเหตุผลทั่วไปได้ชินอี้สังเกตความวิตกกังวลของเอี้ยนเสี่ยวอี้ออกจึงกล่าวช้าๆว่า วันพรุ่งนี้อย่างเช้าวันมะรืนแผนของเขตปกครองตามรายทางจะเริ่มขึ้นถึงแม้ไม่สามารถใช้ชื่อของสำนักตรวจสอบ แต่ทางฝ่ายเราจะกระจายข่าวออกไปว่าฟ่านเสียนปรงพระชนฮ่องเต้หลังจากนี้มันเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญหมายเลขหนึ่งไหนเลยหนีรอดได้เยี่ยนเสียอี้กวาดมองมันอย่างเย้ยหยันแวบหนึ่งไม่กล่าวว่าอะไรเพียงครุ่นคิดว่าแม่ทัพบู๊ทั่วไปไหนเลยล่วงรู้ขุมกำลังของผู้เข้มแข็งชั้นที่เก้าคนหนึ่งหากปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามขึ้นฝั่งกระโจนเข้าสู่ทะเลมนุษย์ต่อให้ราชสำนักถูกจางกงจู่ครอบงำตั้งหากบฏ แก่ฟ่านเสียนผู้ใดสามารถรับประกันว่าฟ่านเสียนไม่สามารถเข้าสู่มหานคร เยี่ยนเสี่ยวอี้กล่าวอย่างเฉยชาว่าหากว่าฟ่านเสียนขึ้นฝั่งได้คงเสาะหา ผู้ใต้บังคับบัญชาที่อยู่ใกล้ที่สุดให้ส่งข่าวถึงมหานครถึงแม้ว่าเขตปกครองต่างๆมีหน่วยสอดแนมของสำนักตรวจสอบกระจายอยู่แต่ที่มันไว้วางใจสุดและอยู่ใกล้สุดต้องเป็นผู้คนที่มันทอดทิ้งอยู่ในเมืองด้านโจต้านโจฉินอี้เข้าใจความหมายมันจึงกล่าวและส่งคนไปยังเมืองต้านโจ หากว่าตอนนี้ฟ่านเสียนอยู่บนเรือลำนี้ได้ยินคำสนทนาโต้ตอบเหล่านี้คงต้องกอดจูบเอี้ยนเสี่ยวอี้ฟอดหนึ่งมันอยู่บนเรือของสีเหมาชัยครุ่นคิดว่าทำอย่างไรจะกลับเรือโดยสารของตนเองที่อ่าวต้านโยคิดเป็นเอี้ยนเสี่ยวอี้กลับยื่นโอกาสอันดีให้แก่มัน แต่ว่าเหตุใดมันคิดกลับขึ้นเรือโดยสารซึ่งจอดอยู่ที่อ่าวต้านโจ เอี้ยนเสี่ยวอี้หลังจากสั่งการออกไปก็เงยหน้าขึ้นช้าๆงอนิ้วชี้กับนิ้วกลางข้างขวาอย่างลืมตัวนี่เป็นความเคยชินจากการจับคานานูพาดลูกซ้อนพร้อมกับงอนิ้วของมัน สายตามันจับจ้องยอดเขาต้าตรงซานอันมืดมิดและอยู่ไกลออกไปมันทราบว่าฮ่องเต้ประทับอยู่ที่นั่นและทราบว่าที่ฮ่องเต้ต้องเผชิญเป็นอะไรแต่ถึงแม้แผนก่อกบฏดำเนินถึงขั้นนี้มันในฐานะนายทหารยังคงเกิดความชื่นชมต่อฮ่องเต้หนึ่งส่วนความยำเกรงสามส่วนและความไม่เป็นตัวของตัวเองหกส่วน หากไม่ใช่บุตรโทนเสียชีวิตทำให้มันแน่ใจว่าบุตรชายตนเองไม่ได้ล้ำค่าเท่ากับราชรถของฮ่องเต้เยี่ยนเสี่ยวอี้อาจเลือกวิธีอื่นมิใช่เคลื่อนไหวเช่นนี้ดีแต่เรื่องบนยอดเขามิต้องให้ตนเองลงมือ ทั้งส่งมอบกองกำลังส่วนตัวให้กับคนผู้นั้นที่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง เช่นนี้ช่วยให้มันสบายใจกว่าเดิม จากนั้นมันต้องน้อมคำนับต่อผิวทะเลอธิษฐานให้ชายชราบนเรือซึ่งกำลังจะขึ้นเขาต้าตงซาน น้อมส่งฮงเต้สู่สวรรคาลัยแทนตนเอง ขอบคุณครับ